อันนี้เพื่อนๆทำงาน เราทำอะไรวะ
ถ่ายคลิปค่ะ
เอาเร็วๆอัดแล้ว
เรากำลังจะอัพ IG กันหลังจากที่เมื่อวานเราไลฟ์สาระมา ดูหน้าเหนื่อยมากเลยตอนนี้ เนื่องจากไป cover เพลงขอใจได้เบอร์เธอ แล้วก็เพลงอะไรนะเกาะสมุยก็ออดแอดค่ะ
ออดแอ ออดแอ
เดี๋ยวไปดูวันนี้คุณผู้ตั้งใจมากเมื่อวานไม่ได้มาทำงาน
อันนี้คือคู่
วันนี้คือแบบ
ไอคนนี้มันคือแบบว่าคู่กรรมคู่เวรของตากล้องนะคะนี่คู่กรรม
วันนี้พิธีกรเริ่มเหนื่อยค่ะ แต่เดี๋ยวมีคลิปอีกต่อไปค่ะ เดี๋ยวจะปล่อย teaser ออกมาให้ดูก่อน วันนี้มันเปิดโลกกิจกรรมเราไปดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้างสนุกสนานกันแค่ไหนค่ะ
จากสภาพค่ะ
เยอะ สวัสดีค่ะอัดคลิปนะคะ
ค่ะ
อัดทำไมคะ
อยากอาจจะ
โอ้ ตลอดเลยไม่ปรึกษากันเลย
ปรึกษาแล้วช่วยได้เยอะเหรอคะ
ไม่ค่ะ รู้อยู่
ต้องอย่างนี้ค่ะเราชอบของสดค่ะ อุ้ยมาอีสองคนทางนี้แม่งดำปึ๊ดปึ๊ด เฮ้ยทำหน้าสว่างสว่างหน่อยสิ เฮ้ยมันสว่างทางนี้นะมึงทางอีเมนี่
แน่นอนเขานั่งถูกฝั่ง
ทางอีเวิร์กนี้แบบว่า
ตัวเองมาก
จุ่ม
เพื่อทั้งหมด วันนี้พิธีกรแลดูเหนื่อย เดี๋ยวเราไปถามเพื่อนกันดีกว่าไหมว่าเพื่อนมีการเตรียม
เฮ้ยเอาซูมใกล้ๆซูมใกล้ๆเฮ้ยอีแก้มมันอ่ะแล้ว
มันแค่ teaser มันแค่ teaser
โหนกแก้มมันเต็มจอเลยอะ
ไปดูดีกว่าว่าวันนี้เพื่อนมีการเตรียมตัวกับชมรมยังไง
เฮ้ยเอาตลกตลก
ไปดูกันดีกว่าปะ
อ่ะ เยอะ
เอาไปดูเหรอเพื่อนเตรียม
เพื่อนจะเล่นกับเราไหมเนี่ย จะโดนถีบไหมอีเค อีบวม เพื่อนได้ไปดูของเราสักทีไหมน่ะ ถาม
ถ่ายคลิป
เออไม่มีอะไรทำไงหรอว่าง
สวยอ่ะ ชมรมย้อนยุคอะประเด็นอะ
จริงอ่ะ
ใช่แบบว่า คือแบบว่าเราอะไม่ได้ส่งอะ
แต่ว่าเราไม่ได้อะไรเลยนะ
เราก็ไม่ได้เก่งอะ พอเถอะกูอายเขาเดี๋ยวบอกนะจะไปลงเฟซห้องเนี่ย
ลง YouTube ก่อน
คิดว่ากูอายไหมเนี่ย
ไม่อาย
ไม่แพนเค้ก
ไม่อายยูทูบเนี่ยขนาดนี้แล้ว
087 865อะ
เดี๋ยว
ก็ไอเจมันไม่ได้ส่งไปแบบฟอร์มสมัครชมรมแล้วทีเนี้ยมันต้องต่อปีต่อปีใช่ไหม